ในเมื่อเราต้องการพระนิพพานแล้วเวลาเราพอใจเราจะพอใจอะไรฉันทะความพอใจ เราก็ต้องพอใจในพระนิพพาน นี่การที่จะพอใจในพระนิพพานเนี่ยเขาทำยังไงกันถึงจะถึงพระนิพพาน ตอนนี้ไปเราก็ไปดูคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่จะเข้าถึงพระนิพพานได้นี่ก็ต้องขุดรากขุดเหง้าของกรรมที่เป็นอกุศลทิ้งให้หมด นั่นก็หนึ่งตัดโลภะความโลภออกจากจิต ด้วยเหมือนด้วยการให้ทาน สอง ขุดความโกรธความพยาบาทจองล้างจองผลาญออกจากจิตเสียให้หมด เมื่ออาศัยการทรงพรหมวิหารสี่ สามตัดความหลงออกไปเสียหมดด้วยอำนาจของปัญญาที่พิจารณาเห็นว่ากายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในกายและกายไม่มีในเรา เมื่อสรุปรวมง่ายๆเดี๋ยวก็เรียกว่า เราก็พอใจในในอริยสัจสี่ คือเห็นว่าสภาวะของโลกทั้งหมดเป็นทุกข์ เอากันง่ายๆชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์ มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ โสกะปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสความเศร้าโศกเสียใจเป็นทุกข์ และความพลัดพรากจากของรักของชอบใจเป็นทุกข์ ความจริงข้อนี้ผมพูดฟรีหลายสิบครั้ง